สวัสดีครับผม วันนี้มาเยี่ยมฟาร์มใหม่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศซะก่อน ตัวนี้กำลังทำข้าวเย็นกิน
นัวนัวเลือกเลย
มาจากกุ๊ก วันนี้มากินฝีมือกุ๊กมืออาชีพนะครับ เนี่ย ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
เปิดร้านที่ไหนแต่ก่อนเปิดร้านที่ไหน
ไอ
ที่ดังๆอ่ะที่ดัง
แหลมเจริญซีฟู้ดครับ
แหลมเจริญซีฟู้ด
ครับ
โอ้มื้อนี้เป็นบุญได้นี่
ครับผม
เดี๋ยวไม่เห็นไอ้อ้ายกินโอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวได้ใช่กินครับ
ครับผม บอกตรงๆเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ตั้งแต่ผมกินมาเปิดร้านอาหารมาตรงนี้อร่อยสุด ชิมแล้วกินแล้วนะครับ เนี่ย ฝีมือทั้งสองผัวเมียเลย ทำกับข้าว วันนี้มี
มาเด้อกินน้ำกัน
ครับผม
มากินน้ำกัน
<laughs> วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับพอดีมาทำฟาร์มใหม่ เปิดฟาร์มหอยเชอรี่ เชอรี่พันธุ์สีทองเนี่ยเจ้าของฟาร์มใหม่
ครับ
เจ้าของเสีย <laughs> เจ้าของเสียคนต่อไปนะครับผม ลงทุนไปแล้วนะครับทำฟาร์มเดี๋ยวถ่ายให้ดูฟาร์มนะครับ เนี่ย ฟาร์มน้องเขาทำสวย นะครับผม บรรยากาศนะครับกลางทุ่ง นะครับสวยมากเลย แล้ว บ่อที่ทำนะครับก็ตามสเปคเลยตามสเปคที่เพียงพอฟาร์มเรากำหนดให้แล้วก็ น้องเขาทำมานะครับผม นี่ถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อหอยนะครับบ่อหอยประมาณ ไม่ถึงเมตรนะครับแต่ว่า ความยาวประมาณ2เมตรถึง2เมตร50นะครับผม ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้น้องกำลังทำฟาร์มใหม่ ฟาร์มเลี้ยงหอยนะครับเชอรี่ฟันสีทองนะครับผมกำลังมาแรง นะครับผม เดี๋ยวประมาณสัก2 อาทิตย์ ขึ้นป้ายอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็จะถ่าย YouTube ฝากหน่อยนะครับผม ฝากฟาร์มใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทำป้ายฟาร์มอยู่ ครับผม แต่วันนี้มาเยี่ยมนะครับวันนี้มาเยี่ยมแล้วมาลงพันหอยให้นะครับผม
ดีใจแห้งครับดีใจแห้งในการกินซัวกิน
อืม
ถือว่า
น้อง
โชคดีครับโชคดีที่
น้องเขาบอก หนีโควิดมาเหมือนกัน
มีโควิด
สไตล์ผมเลยผมหนีโควิดมาปีที่แล้ว
ครับ
น้องก็หนีโควิดมาเหมือนกัน
มาเจอ
คนอีสานบ้านเฮานะครับผม
มาเจอไอ้เจอไส้ แนะนำ ให้รวยมันไปน้ำกันเด้อ
หมานครับหมานจังใดกับหมานแน่นอน
ครับผม
เนี่ยวันนี้น้องฝีมือนะครับเป็นกุ๊กมืออาชีพมาก่อน
มาซีมเด้อ
แหลมอะไรนะ
แหลมเจริญซีฟู้ดครับ
แหลมเจริญซีฟู้ดนะครับเนี่ยดูสีสันของซีฟู้ดอร่อยมาก ผมกินมาหลายร้านแล้ว ตัวเองทำก็ทำมาแล้วนะครับแต่ว่าสู้ของน้องไม่ได้ ตัวนี้ต้องยอมรับกันเลย ตัวนี้ไม่ได้แกล้งยอนะ ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ทำเองหมดวันนี้นะครับ ถ้าไปกินร้านอาหารใหญ่ๆก็ไม่ต่ำกว่า 2,000
หลายตังค์อยู่เนาะ
ครับผม ตัวนี้มีปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ
อันดับโตเนาะ
เป็นสูตรแหลมเจริญนะครับ
สูตรแหลมเจริญเลยเด้อ
สูตรแหลมเจริญเลย ครับผม
อ๋อ
มากินด้วยกันนะครับผม ตัวนี้บรรยากาศกลางทุ่งนาเลยนะครับ เป็นฟาร์มกลางทุ่งนาเลย
หัวค่ำ
เดี๋ยววันเปิดฟาร์มเราจะลง YouTube แล้วก็ฝากน้องด้วยก็แล้วกันเจ้าของฟาร์ม
ครับ ฝากด้วยครับ
ครับผม ฟาร์มชื่ออะไรครับผม
ตอนนี้คงตั้งตามอำเภออำเภอที่เราอยู่
อำเภอที่เราอยู่
จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้อำเภอด้วย
สุดยอดสุดยอด
ชื่อเสียงให้อำเภอไอเชียงยืนเชียงยืนฟาร์ม
เชียงยืนฟาร์ม
ฟาร์มหอยเชอรี่
เชียงยืนฟาร์มหอยสีทอง
ครับ
หอยเชอรี่สีทอง
กินน้ำโฟกสีเขียว
ฝากด้วยแล้วกัน เดี๋ยวประมาณสัก2 อาทิตย์ ไม่เกิน3ไม่เกิน2 อาทิตย์3 อาทิตย์
ครับ
จะได้ถ่าย YouTube แล้วก็ ต่อไปก็จะมียอดขาย ยอดออเดอร์เข้ามาเพราะว่าหอยน้องตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะ สั่งลูกค้าสั่งออเดอร์ได้เลย มีหอยขายนะครับ ทุกรุ่น
ครับ
ต้องการแบบไหนก็สั่งมานะครับ ไซส์ไหนแบบไหนราคาโทรมาถามกันได้นะครับ
เอานึกว่าจะมียำหมกม่วงก็จะไหน
ตัวนี้
ตอนเมื่อไหร่
น่าอยู่มากเลยกลางทุ่งนา
บ่ได้เฮ็ดน้ำยำบ่เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ด น้ำยำมันใส่น้ำบักนาวหลายบักนาวเฮาบ่พอ
เอาฝากหน่อยเดี๋ยวถ่ายหน่อยจะกินตัวนี้อย่าเพิ่งปิดนะ จะกิน
ไปครับผม
ไม่นี่
เอาอิบไทย
แซลมอน
ไทยค่ะ
แซลมอน
จะกิน
แซลมอนกลางทุ่งนา <laughs> สุดยอดเลย
แซลมอนกลางทุ่งนานะครับผม
กินคำใหญ่แต่
ตัวนี้คำโตๆเหมือนในคลิปเขากินกัน นี่ น้ำซอสแล้วก็วาซาบิ กินเพราะมันหินดังเขาว่า
ครับ
นี่นะครับผม สุดยอดสุดยอด เอาซีฟู้ดเข้าไปด้วย
กินอะไรอีกแล้ว
ไปวันนี้เป็นรังแสบ สุดยอด
ไทยไปก่อนอิบไอว่าเขาเลยอิ่มเลย
อร่อยนะครับ อร่อยมากเลย ไม่ได้แกงย่องเลย
ครับขอบคุณครับ
แซ่บแซ่บอีหลี
ขอบคุณครับบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วแต่ว่าก็บ่ ก็ยังอยู่ในตัวอยู่ครับผม
อยู่ในสายเลือดตัว
ในความมักครับผม
ฝังสายเลือด เดียวละเยอะทิม
ครับ
เต้าเคยเห็นหยังเป็น ย่างเลี้ยงหอยคือกัน
ครับ
บ่เคยคิดเคยฝันดอกว่าจะมาเลี้ยงหอย
งาน
พี่คือกัน แต่ว่ามาถือชะตานะครับ
<laughs> กัน
ถือชะตา
ครับ
น้อง ก็เลยแนะนำให้เปิดฟาร์ม หอยเชอรี่สีทองนะครับผม
ดีใจดีใจ ดีใจแฮงอีหลี บ่คิดว่า
เดี๋ยวก็จะมีคนออเดอร์เข้ามาเราก็จะดีใจว่าเริ่มมีรายได้100 200 300แล้วแต่เรา
ครับผม
1,000 2,000เป็นหมื่นเป็นแสนอนาคตข้างหน้า
ครับ
มันอยู่ที่การสรรสร้าง แซ่บหลาย แซ่บอีหลี ไม่ได้ว่าเล่น นะ จวดจวดนะ เอ้า แล้วบ่
จ้า
เอ้า
โค้กผสมโซดา
เอ้า ขอให้ฟาร์มหอยเชียงยืนฟาร์ม เชอรี่สีทอง เฮงๆ รวยๆ ครับผม ตัวนี้จากเพียงพอฟาร์มนะครับ หอยกาฬสินธุ์ เรามาเปิดฟาร์มให้น้องเพื่อสร้างทีมงาน สร้างเขาเรียกว่าเป็นเครือข่าย ในอนาคตข้างหน้าเราได้พึ่งพาอาศัยกันนะครับผม หอยพอไม่พอยังไงโทรหาฟาร์มใหญ่ได้ไม่เป็นไร อนาคต
ครับ
โอเค วันนี้ฝากด้วย อาหารอร่อยมากครับผม เดี๋ยวไปลง YouTube ให้ฟัง ให้ชมครับผม
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ